ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวย วันนี้มารับชมแนวทาง ลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ สิบสี่ ทับสิบเอ็ดทับสองห้าหกแปด สำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่เลขวิ่งรูดในหลักหกนะครับ ก็เข้าตัวเจาะ หกหนึ่งนะครับ สำหรับ ช่อง YouTube one พารวยนั้นเป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณที่ทำได้แล้วนำตัวเลขมาให้ ในรูปแบบตารางตัวเลขนะครับ เพื่อนำ ไปจัดเป็นคู่ชุดสองตัวสามตัวสี่ตัวตามที่ได้ทำมานะครับ ก็จะแยกเป็น แถบสี ส้มแล้วก็สีน้ำเงินก็จะเป็นเลขวิ่งรูดนะครับ แล้วก็มีเลขนอก ตารางนะครับ ในบางครั้งก็หลุดก็จะไปเข้าคู่ชุด หก ตัวเลขหกคู่นะครับ ก็คือมีเบิ้ลสามแล้วก็คู่ชุดปกติสามนะครับถามมา เลขนอกตารางนะครับ สำหรับสถิติผลหวยลาวที่ออกไปแล้วนะครับ ก็มีดังนี้ ที่ สิบเก้าทับสิบทับหกแปด ออก ศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์ศูนย์ สามสิบเอ็ดทับสิบทับหกแปด ออก หกสี่สามเจ็ดสองห้า สามทับสิบเอ็ดทับหกแปด ออก ห้าสี่หนึ่งสองสองหก ห้าทับสิบเอ็ดทับหกแปด ออก เจ็ดศูนย์สองเก้าสองหก เจ็ดทับสิบเอ็ดทับหกแปด ออก ศูนย์เก้าสามสามสองศูนย์ สิบทับสิบเอ็ดทับหกแปด ออก สามแปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด สิบสองทับสิบเอ็ดทับหกแปด ออก เจ็ดสาม หนึ่งหกห้าหนึ่ง นะครับ ก็ ตัวเลขของเราก็ไปเข้าฝั่งลาวนะครับ เจ็ดสามด้วยนะครับ ก็ข้ามโขงไปเข้าเจ็ดสามส่วนสองตัวข้างล่างปกติก็ เข้าเลขวิ่งรูดหกนะครับ แล้วก็เข้าตัวกลับหกหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เน้น ขีดเส้นสีเขียวนะครับ วันที่ สิบสี่ทับสิบเอ็ดทับหกแปด ก็รอผลออกสำหรับตารางเลขหวยลาวนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบสี่ทับสิบเอ็ดทับหกแปด ก็มีดังนี้ ก็เริ่มที่เลข นอกตารางก็มีเลขศูนย์เลขสองเลขเก้า ประกบคู่ก็จะเป็น ศูนย์สอง ศูนย์เก้า สองเก้า ถ้ามาเบิ้ลก็เป็น ศูนย์ศูนย์ สองสอง เก้าเก้า นะครับ ส่วนเลขในตารางก็จะมีสองแถบสีนะครับ ก็มีสีส้มแล้วก็สีน้ำเงินก็จะ สีน้ำเงินก็จะเป็นเลขวิ่งรูดนะครับ ในการจับเป็นคู่ชุดนะครับ ส่วนสีส้ม ก็มี เลขหกเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขแปดนะครับสีน้ำเงินสี่ห้าสามในงวดสองงวดที่ผ่านมาก็ มาในตำแหน่งสีส้มนะครับ งวดก่อนที่ออกแปดเจ็ดก็มาสีส้มนะครับ แล้วก็ หนึ่งห้าก็มาอยู่ในตัวเลขสีส้มสี่ตัวเลขประกบคู่กันเองนะครับซึ่งทางช่องของเราก็ ไม่ได้ประกบตัวเลขแบบนั้นนะครับก็จะเอาสีเงินประกบสีส้มเป็นหลักนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปจัดเป็นคู่ชุดตัวเลขเองนะครับก็ทำมาในรูปแบบตารางตัวเลขนะครับเผื่อใคร ที่คิดต่างออกจากไป ออกจากตัวเลขที่เราจับไว้นะครับตัวเลข ก็ไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไรนะครับดังนั้นก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้น ต่อไปก็มาดูแนวทางชุดสองตัวนะครับเลขวิ่งรูดในหลักสี่ก็ตั้งแต่สี่สิบถึงสี่สิบเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าตัดมาเหลือสี่คู่คือสี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ก็เน้นไปที่คู่ชุดสี่หกแล้วก็สี่แปด ที่เส้นสีเขียว ขีด ด้านล่างตัวเลขนะครับก็เป็นตัวเลขเน้นแต่ว่าในงวดที่ผ่านมาก็ไม่มาตรงที่ขีดเส้นนะครับ ก็มาหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ ในหลักหก ก็ถือว่าเข้าตัวตัดอยู่นะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทาง หวยลาวชุดสองตัวในเลขวิ่งรูดห้านะครับห้าก็ตั้งแต่ห้าศูนย์ถึงห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ตัดมาเหลือสี่คู่ชุดก็คือ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าหก แล้วก็ห้าสาม ตัดให้เหลือน้อยตัวลงไปก็เน้นไปที่คู่ชุดห้าแปดแล้วก็ห้าสาม ก็เป็นแนวทางหวยลาวชุดสองตัวนะครับประจำงวดวันที่ สิบสี่ทับสิบเอ็ดทับหกแปด ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุดสามตัวในเลขวิ่งรูดสามก็ตั้งแต่สามสิบถึงสามสิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ก็ตัดมาเหลือสามคู่คือสามหก สามเจ็ดแล้วก็สามหนึ่งนะครับก็เน้นไปที่คู่ชุด ตัวเลขสามเจ็ดนะครับเผื่อจะออกตัวเดิมนะครับเจ็ดสามที่อยู่ข้างหน้านะครับออกเจ็ดสาม หนึ่งหกห้าหนึ่งนะครับก็เข้าฝั่งลาวด้วยนะครับเจ็ดสาม ตัวเลขที่วางไว้ในงวดที่ผ่านมา ส่วนตัวเลขสามตัวก็เฉียวไปเฉียวมานะครับในคู่ชุดสามตัว ในตารางตัวเลขก็มาครบนะครับแต่ว่าเราจับตัวเลขไม่เข้านะครับก็ ขาดขาดเกินเกินนะครับ ขาดแค่เลขเดียวนะครับ เกือบจะเข้าสามตัวก็ หวยลาวชุดสามตัวก็จะมีสี่คู่ชุดดังนี้คือแปดสามหนึ่ง หนึ่งห้าสาม เจ็ดสี่หกแล้วก็เจ็ดสี่แปด สำหรับแนวทางหวยลาวชุดสามตัวก็เน้นไปที่คู่ชุดแปดสามหนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่หกนะครับ ก็รอผลออกวันที่ สิบสี่ทับสิบเอ็ดทับหกแปด ว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็นำมาให้ได้รับชมทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ ทางช่อง one พารวยตรงนี้นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลข ก็เป็นเพียงผลคำนวณเพียงเท่านั้น ซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไรนะครับ ทางช่องเราก็ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทาง หวยลาว พัฒนาชุดสี่ตัวก็จะมีสี่คู่ชุดดังนี้คือ ห้าแปดสามหนึ่ง สี่หนึ่งห้าสาม ห้าเจ็ดสี่หก สี่เจ็ดสี่แปด ก็เน้นไปที่คู่ชุดสี่หนึ่งห้าสามแล้วก็ ห้าเจ็ดสี่หกนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนานะครับหรือว่า หวยพัฒนา ก็เป็นแนวทางวันที่สิบสี่ก็ ตรงกับวันศุกร์นะครับก็เป็นแนวทางหวยลาววันศุกร์ที่สิบสี่ พฤศจิกายนหกแปดก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะสำหรับแนวทางตัวเลข ก็ได้คิดคำนวณตัวเลขมาวางในรูปแบบตารางตัวเลขเพื่อนำไปจับเป็นคู่ชุดสองตัวสามตัวสี่ตัวตามที่เคยทำมา สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยขอบคุณทุกการรับชมสวัสดี